สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแท็กเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแท็กเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ ส่วนเบอร์โทรติดต่อนะคะ จะเป็นเบอร์ 0634539224 Line ID ก็ 0634539224 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะทางพูนเสมอมีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถรุ่น L3608DT นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพามารีวิวกันเลยค่ะ ค่ะ รถคันนี้นะคะ L3608DT นะคะ จะเป็นรถปี 56 นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันตั้งแต่ที่ใบดันเลยนะคะ รถคันนี้นะคะจะไปพร้อมอุปกรณ์ใบดันผานพรวนนะคะ ใบดันผานพรวนนะคะ เสนอขายราคาอยู่ที่ 39,000 นะคะ คันนี้นะคะใบดันคันล่างทำสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ยางหน้านะคะ ยางหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ค่ะ สีกระทะนะคะ สีทำสีให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ สีตัวรถ แล้วก็สีสันของตัวสีกระโปรงรถนะคะทำสีให้ใหม่เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ตัว ผู้โดยสารนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะยังเป็นเบาะเดิมอยู่นะคะ เรามาดูชั่วโมงการทำงานกันนะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,670 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ ส่วนหลังคานะคะ หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นหลังคาไฟเบอร์ของร้านพูนเสมอนะคะ ซึ่งจะเป็นหลังคาที่มีคุณสมบัติที่ทนเหนียวนะคะ เพราะเป็นหลังคาไฟเบอร์นะคะ ส่วนล้อหลังนะคะ ยางหลังนะคะ จะเป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ สภาพยังดีอยู่นะคะ อยู่ที่ประมาณ 90% นะคะ สีล้อกระทะนะคะทำสีให้ใหม่แล้วนะคะ ค่ะ ค่อยๆไล่ดูไปนะคะ ตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงช่วงท้ายนะคะ ดูช่วงท้ายนะคะ ช่วงท้ายตัวขาหางยกนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เสนอราคาขายอยู่ที่ 39,000 ใบดันผานพรวนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาทดสอบระบบได้เลยนะคะ อยู่ที่พูนเสมอสาขาระยองนะคะ หรือว่าจะปักหมุดเข้ามาGoogle Map นะคะ พิมพ์คำว่าพูนเสมอ แท็กเตอร์ได้เลยนะคะ จะพามาถึงหน้าร้านได้เลยนะคะ ค่อยๆไล่ดูไปนะคะ สีสันเนี่ยสวยงามรถ นะคะ ค่ะ ตัวสีนี้เดี๋ยวเราจะเก็บสีท่อแป๊บให้ใหม่นะคะ พอดีว่ารถยังทำไม่เรียบร้อยนะคะ กุ้งเอาออกมารีวิวก่อนนะคะ เพราะว่า 36 ลูกค้าถามกันเยอะมากๆเลยนะคะ ยางหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราให้ช่างตั้มมาทดสอบระบบกันดูนะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะคะ รถคันนี้เครื่องเกียร์ไม่มีปัญหานะคะ ทุกระบบใช้งานได้ปกตินะคะ เกียร์เบรกไฮดรอลิกนะคะสำหรับรถคันนี้ ใครสนใจนะคะ รถคันนี้จะเป็นรถปี 56 นะคะ จะเป็นรถรุ่น DT ที่เป็นตัวสุดท้ายที่จะก่อนขึ้นตัว SP นะคะ เป็นรถขนาด 3 สูบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูช่วง เพลาปั่นนะคะ เดี๋ยวดูเพลาปั่นก่อน เพลาปั่นใช้งานได้ปกตินะคะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูตัว หม้อน้ำนะคะ ดูตัวเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ยังเป็นสีสันเดิมๆนะคะ มีรอยมาร์คทุกจุดเลยนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ แล้วก็มาดู เครื่องกันนะคะ มีไอมีควันหรือเปล่านะคะ ไม่มีไอไม่มีควันนะคะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ปกตินะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจกำลังมองหารถรุ่น L36 นะคะคันนี้ก็เป็นคันที่กุ้งแนะนำอีกคันหนึ่งเลยนะคะ น่าสนใจมากๆ ราคาขายอยู่ที่ 309,000 ใบดันทวนนะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ 063-453-9224 นะคะ หรือว่าอยากขอข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติม แต่จะเป็นรายละเอียดอะไรให้แจ้งกุ้งมานะคะ เดี๋ยวกุ้งทำให้นะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ในการติดตามรับชมคลิปนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ